ก็รู้สึกว่ารู้สึกดีนะคือจากแบบว่าจากครั้งแรกที่แบบว่าแบบน้องเขาแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ยไม่รู้มุมกล้องอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขารู้สึกเขาเก่งขึ้นมีพัฒนาการขึ้น acting acting ดีมากอะไรเงี้ย acting ดีดีกว่าแบบแรกๆก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เขาละกันก็เชียร์ทั้งสี่คนเลยแล้วก็อีกแปดคนที่เหลือด้วยเนาะว่าอยากให้เขามีแบบว่าอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยไปนานๆ มีเส้นทางที่ดีมีมีผลงานให้ทุกคนได้เห็นไปตลอดเงี้ยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โดยภาพรวมน้องๆหลายคนหลังๆมานี่ผมว่าเขาเป็นนักแสดง ครับเขามี การนอบน้อมมีการคารวะมี รู้จักอะไรในในสังคมของกองถ่ายละหรือว่าเขาออกไปด้านนอกผมว่าออกไปรับงานนอกผมว่า เขาเป็นมืออาชีพอะฮะก็ สู้ๆกันนะครับคุณทำดีแล้วพัฒนาฝีมือให้มากขึ้นกว่านี้แล้วคุณจะอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างยาวนานครับ
ตอนนี้โอเคหมดแล้ว น้องเป็น star กันหมดแล้ว <laughs> ใช่ คือหมายถึงว่าน้องรู้จัก รู้จักรวบรวม คือมีสมาธิมากขึ้น รู้จักคิดมากขึ้นว่าควรจะตอบยังไง แต่ไม่ได้เฟกนะ คือรู้ว่าเออ ตอบแบบไหน แบบไหนที่เราต้องการ หรือแบบไหนที่มันเกิดจากความเป็นจริง แบบไหนที่ คือเขารู้ เขาเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้น เข้าใจวงการมากขึ้น เข้าใจเพื่อน เข้าใจ คนเบื้องหลังที่ทำงานให้กับเขาทุกวัน เข้าใจตรงกัน ก็น่ารักทุกคน ในภายภาคหน้าก็ขอให้น้องทั้ง สิบสอง คนประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ตัวเองคิดแล้วก็หวัง เพราะมันก้าวมาถึงขนาดนี้แล้ว พี่เชื่อว่าทุกคนทั้ง สิบสอง คนคือ Martial Warrior ทั้ง สิบสอง คน เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่ก็ เป็นพี่ที่อยู่เบื้องหลังอะนะ แต่ก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้เสมอ สู้ๆ
ฮะก็รักครับรักรักน้องๆทุกคนแล้วก็ มันก็ต้องก้าวไป ไม่ว่าจะชนะจะแพ้ยังไงทุกคนก็ย่อมมีทางเดินของแต่ละคนที่จะต้องถูกวางเอาไว้โดยตัวเองหรือโดย เอ่อโชคชะตาก็เหอะเอ่อผมมองว่าอยากให้น้องๆ จำบทเรียนทั้งหมด สี่เดือนกว่าห้าเดือน เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรดีเก็บไว้อะไรไม่ดีทิ้งมันไป แล้วก็ขอให้น้องๆโชคดีกับ ข้างโลกภายนอกที่แท้จริงไม่เออแล้วก็อยากให้เป็นน้องน้องๆมันน่ารักอยู่แล้วในในในกองถ่ายและอยากให้น้องๆเป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบเนี้ยที่เข้าไปแล้วสวัสดีทุกๆคนรักทุกๆคนในกองถ่ายที่อื่นๆถ้าน้องได้มีวันหนึ่งที่ก้าวสู่เอ่อโลกของมายา ก็อยากให้น้องโชคดีแล้วก็มีอนาคตที่สดใสครับ
ย้อนกลับไปสัปดาห์แรกที่ได้เจอเด็กพวกนี้ ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเด็กพวกนี้มีความสามารถขนาดไหน จากการดำเนินจากที่ตาเห็น คือเราก็มองว่าเป็นการทำงานเหมือนเราแบบ เหมือนไม่ได้ทำงานกับดารา แต่เหมือนว่าเหมือนกับเรากำลังทำค่ายอะไรสักอย่างหนึ่ง
พอผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเป็นไงบ้าง
ทุกๆคนเริ่มฉายแววของความเป็น แอคชั่นสตาร์ ผมว่าเด็กทั้ง สิบสอง คนไม่ใช่แค่เฉพาะที่เข้ารอบมาถึงสี่คนสุดท้าย ทุกคนมีความสามารถ ที่จะไปต่อยอดความสามารถตัวเอง เพื่อทำ สิ่งอื่นหลังจากนี้ไม่ว่าจะในวงการบันเทิงหรือในชีวิต เขาพร้อมที่จะ ก้าวเดินต่อไปอย่าง แข็งแรง และมุ่งมั่น ผมขอแค่ ทุกคนอย่าลืมว่าเรามาจากไหน เริ่มมาจากอะไร ไม่ว่าสิ่งต่อไปที่เรากำลังจะเดินไป มันจะพาเราไปถึงจุดที่สูงแค่ไหนก็ตาม แต่อย่าลืมหรือหันหลังกลับมองว่าเราเป็นอะไรมาก่อน
ครับ
ครับผม
ก็คุยกันนะว่าแบบประมาณเหมือนใจหายเหมือนกัน คือแบบ ยิ่ง คือยิ่งสมมติว่าเรายิ่งคิดว่าใกล้จากกัน ยิ่ง ยิ่งรู้สึกแบบ เออ เราอยู่กันมาจะห้า จะห้าเดือน สี่เดือนเต็มๆ เข้าเดือนที่ห้า แล้วก็ เหมือน เหมือนเราอยู่ อยู่กับครอบครัวแล้วเราจะต้องออก ออกจากครอบครัวเพื่อที่จะไปทำงานหรือไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกแบบ วิววิวใจหาย ทุก ทุกคนเขาก็ค่อนข้างคือตอนนี้เด็กค่อนข้างที่จะซีเรียส คือค่อนข้างที่จะเครียดกันมาก ยิ่ง ยิ่ง ท้ายๆยิ่งแบบ ทุกคนรู้สึกว่า เรายังทำไม่ดี ก็จะพยายามซ้อมกัน พยายามแบบ ฝึก แล้วแบบมันทำให้แบบการบางครั้งน้องมันไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างเงี้ย เราก็ต้องเข้าไป ช่วย แล้วก็ คือคุยกันบ้างเรื่องที่จะจากกันก็ไม่เท่าไหร่ ก็คือ คือรู้กันอยู่ในใจ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วห่วงอะไรน้องๆอะครับ
ห่วง ห่วงเรื่องการใช้ชีวิตมากกว่า ว่าการอยู่สังคมข้างนอก มัน มันค่อนข้างที่จะแบบ ดูภาพ ภาพมันไม่ค่อยดูสวยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องคือการวางตัว การรู้จักเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ การอ่อนน้อมถ่อมตน การรู้จักบุญคุณ คือก็จะปลูกฝังเรื่องพวกนี้ ถ้า ยังไงเราก็ต้องแบบ อย่าลืมว่าเรามาจากไหนลูก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การอ่อมน้อมถ่อมตนเป็นคุณสมบัติ ที่ดีที่สุด สู้ๆ ค่ะ
แม้เริ่มต้นจะมีผิดมีพลาดกันบ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไป การพัฒนาย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ เช่นเดียวกับผู้เข้าชิงฝันทั้ง สิบสอง คนครับ ที่เริ่มต้นอาจจะทำผิดพลาดกันบ้าง แต่ในท้ายที่สุดทุกๆคนก็ยังคงพัฒนาไปในทางที่ดีได้เช่นกัน เช่นเคยครับ เมื่อเราได้เห็นบรรยากาศการทำงานของกองถ่าย Martial Warrior แล้วเนี่ย เราต้องได้พูดคุยกับทีมงานคนอื่นๆด้วยล่ะครับ ซึ่งคราวนี้น่าจะมีอะไรที่พิเศษพิเศษให้เราได้ดูกัน ว่าแล้วก็อย่ารอช้าเลยล่ะครับ ไปชมกันเลยดีกว่า
การทำงานกับน้องๆตั้งแต่สัปดาห์แรก ผมรู้สึกมีความผูกพัน เหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เราดูแลกันมาตั้งแต่ เริ่มซีซั่นตั้งแต่ออดิชั่นตั้งแต่คัดเลือกมาจนถึงทุกวันนี้ เข้าบ้านกันมา สิบสอง คนโอ้โหใช้เวลาหลายเดือน ความผูกพันเหมือนพี่น้องกัน น้องทุกคนน่ารัก รักกันทุกคนครับผม อยากฝากให้น้องๆ ทั้ง สิบสอง คนเลยแล้วกันนะครับ ทั้ง สิบสอง คน ดูแลตัวเองมากๆ ถึงใครจะเป็นที่หนึ่งหรือที่สองหรือเป็นที่เท่าไหร่ ผมเชื่อว่าทุกคนก็ยังมีความฝันของตัวเอง แล้วก็ก้าวต่อไป แล้วก็อย่าลืมว่า เรามาจากไหน ใครช่วยเหลือเราดูแลเรา และที่สำคัญเลยดูแลตัวเอง แล้วเพื่อ ร่างกายตัวเองสมบูรณ์ปุ๊บ ก็ได้ทำตามฝันที่เราหวังไว้ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ก็ ก็ใจหายนะ <laughs> แบบว่าแป๊บๆจบซีซั่นแล้วก็ ก็ ยังไงล่ะก็พยายามสอนน้องการวางตัวการ เอ่อ การทำงานของน้องอะไรเงี้ยแต่ละคนบางคนอาจจะเด็กมากบางคนอาจจะผู้ใหญ่หน่อยนึงมีความคิดนิดนึงเราก็พยายามสอนน้องอะไรเงี้ยให้ให้ปรับตัวเพราะว่าเขาต้องทำงานกับคนส่วนมากโดยรวมอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเลย ต้องปรับให้เยอะกว่านี้อะค่ะอืม
จะจบแล้วใกล้แล้วเนาะเออก็ รู้สึก มันไม่เหมือนวันที่เราตื่นมาแล้วมาเจอน้องๆต้องมาปลุกน้องๆกันแต่เช้าต่อไปแล้วก็นอนนอนนอนแล้วตื่นมาอาจจะแบบเฮ้ยเราไม่มีเราต้อง ต้องมาปลุกน้องแล้วนะเอออะไรเงี้ยใจหายเออก็อยากบอกน้องๆว่า พัฒนาให้มากขึ้นสอนหลายๆด้านว่าเออเรื่องมารยาทเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็พัฒนากันเรื่อยๆต่อไปสู้ๆเป็นกำลังใจให้กันอยู่
โอเคครับ เลิกกอง
เขาจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะให้หนังไทย หรือว่าหนังแอคชั่นไทยเราเนี่ยมีมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่ยอมรับมากขึ้น ก็ฝากว่าให้ทุกคนเนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วก็อย่าหยุดแล้วก็เดินต่อไป เส้นทางในภาพยนตร์ที่น้องๆทุกคนจะได้ไปเจอเนี่ยมันจะต้องมีอะไรอีกเยอะแยะแต่ยังไงก็ตามน้องอย่าหยุด โดยเฉพาะการหมั่นฝึกซ้อมแล้วก็หมั่น หาหาประสบการณ์หรือความ ความรู้ใหม่ๆให้ตัวเองเยอะๆ การ <coughs> การที่ทำให้เรายืนอยู่บนจุดนี้ได้มันต้องรักมันจริงๆ สิ่งที่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือหาความแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ
ครับขอบคุณมากครับ
มันก็เหมือนลูกศิษย์คนหนึ่งเนาะมันก็เหมือนผมเคยฝึกสตันท์มามันลูกน้องอยู่ในออฟฟิศอะไรเงี้ยมันก็เหมือนทีมงานทีมหนึ่ง ที่ผมฝึกมาก็ ก็เหมือนกันรักเหมือนกันเหมือนลูกศิษย์เหมือน นักเรียนที่เคยฝึกมา
อืมครับก็ฝากอะไรถึงน้องๆทั้งสองคนครับ
ครับ ก็อย่า อย่าจะอย่าละทิ้งกับสิ่งที่ฝึกมาเพราะอย่างน้อยมันก็ เป็น อะไรที่ช่วยให้ให้ให้ ดำเนินชีวิตหรือเป็นประกอบอาชีพได้นะครับ
อืมครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
จากที่ To Be Warrior ได้บอกไว้ในตอนแรกว่า นี่คือปลายทางของผู้เข้าชิงฝัน คือสุดทางของการตามหาแอคชั่นสตาร์มันอาจจะเป็นคำพูดที่ถูกต้อง แต่มันก็ถูกต้องเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะความจริงแล้ว เส้นทางในวงการแอคชั่นของพวกเขาทุกๆคนนั้น ยังมีอะไรอีกมากมาย ที่รอให้ผู้เข้าชิงฝันทั้ง สิบสอง คน ได้ลิ้มลอง ได้ทดสอบ ได้ฝึกฝน และได้เรียนรู้ แม้เส้นทางของ Martial Warrior จะจบลงตรงนี้ แต่เส้นทางชีวิตมายาของทุกๆคนนั้นเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนี้ To Be Warrior ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆคน และขอขอบคุณผู้เข้าชิงฝันทั้ง สิบสอง คน ที่ได้ร่วมมือ ร่วมแรง และร่วมใจกันทำให้เกิดภาพความประทับใจที่น่าจดจำขึ้นในรายการ To Be Warrior ครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ล้ำค่าสำหรับทีมงานของ To Be Warrior และไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะของรายการ Martial Warrior จะเป็นวิน เม วันวาน หรือไฟซอน เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้ง สิบสอง คนครับ เพราะที่สุดแล้วจะเป็นใครก็ตามที่ได้แชมป์ สุดท้ายทั้ง สิบสอง คนของ Martial Warrior ก็จะเป็นแชมป์ในดวงใจของเรา To Be Warrior ตลอดไป
จุดหมายของเรามันอยู่ที่เราจะไขว่คว้า ทางเดินของเรามันอยู่ที่การก้าวไปข้างหน้าเธอล้มก็ลุกจะกลัวอะไรแค่เดินออกจากเงา ของตัวเองหนทางจะไกลๆอยู่ที่เรา ความกลัวทิ้งมันไปออกจากเงา ออกจากเงา Martial Warrior,
Yes.
Martial Warrior,
Stand up.
Martial Warrior.
Warrior นักสู้เพื่อชัยชนะสิบทิศกันเดินมาแล้ว ใครจะมาปะทะ ใจนี่คือใจเพชรรู้ไว้ซะชีวิตคืออาจารย์ บทเรียนคือประสบการณ์ จุดหมายมันมีทางผ่าน ใครมาขวางไม่มีทาง จะล้มไปกี่ยก จะลุกขึ้น ขอปฏิญาณเปรียบชีวิตมันเหมือนสิงห์เจ้าป่าที่ต้องล่าอาหาร เปรียบชีวิตมันเหมือนเหยี่ยว ที่ต้องบินอยู่บนอากาศ เราจะสู้ขอประกาศ
จุดหมายของเรามันอยู่ที่เราจะไขว่คว้า ทางเดินของเรามันอยู่ที่การก้าวไปข้างหน้าเธอล้มก็ลุกจะกลัวอะไร แค่เดินออกจากเงา ของตัวเองหนทางจะไกลไกลอยู่ที่เรา ความกลัวทิ้งมันไปออกจากเงา
วอร์มหน้าครับ วอร์ม up หน้า จะได้เข้าไปแล้วยิ้มแบบเป็นธรรมชาติครับ
ไม่สวย
ไม่สวย ไม่เซ็ก ไม่เอ็กดูอย่างเดียว
ค่ะ
แบกโอ่งโอ่งแล้วมีน้ำเต็มเลยนะ เป็นผู้หญิง
ขนาดนั้นเลยนะเจ๊
ลองไหม
ใช่คน
ขนาดนั้นเลยนะเจ๊
คนหรือสัตว์ประหลาด
อ๋อบังเอิญหน้าใสจริงไม่ต้องแต่งแบบพวกมัน โอเคนะคะตามนั้นไม่ต้องแบบแต่งแบบพวกเขา ดูสิ เครียดปุ๊บหน้าจะเป็นอย่างนี้เลย ทั้งโปรดิวเซอร์ทั้งครีเอทีฟ
อ่า yeah โอ้ไอ้สองไอ้สาม ชอบมาก
ชอบเหรอชอบเหรอชอบเหรอ
เจ็บเอ้ย ยา
โอ้ โหโซนายสุดยอด
I'm pissed. You misplaced.
ออกจากเงา Martial Warrior, Martial Warrior, Martial Warrior. Martial Warrior, Martial Warrior, Martial Warrior.